Baby, I don't know why I try to deny.
หมอชอบตาน้องมากเลยนะ น้องตาสวยมาก ลักษณะตาที่พิเศษแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าการสะสมแคลเซียมที่กระจกตาดำค่ะ ภาษาหมอเนี่ยเขาจะเรียกว่า band keratopathy นะคะ แคลเซียมเนี่ยมันจะมาสะสมที่ตาได้เนี่ย ตามันจะต้องมีการอักเสบหรือบาดเจ็บอะไรก่อน เช่นในกรณีคนที่เคยมีการติดเชื้อตาแห้งมากๆนะคะ หรือว่าข้างในตาเคยอักเสบ พวกนี้จะมีแคลเซียมมาสะสมได้ หรือบางคนนะคะ ตาไม่ได้เป็นอะไรเลย แต่ว่าเป็นโรคเกาต์นะ แคลเซียมมาสะสมตาแบบนี้ได้เลย โดยทั่วไปเนี่ยไม่ทำให้ตามัวค่ะ แต่ก็มีบางคนที่มันแบบแคลเซียมแน่นมากทำให้ตามัวลงได้นะคะ แต่ในกรณีของน้องนะคะ น่าจะเคยมีตาอักเสบมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ แต่ที่สำคัญคือน้องใช้จุดนี้มาเป็นปมเด่นนะ พี่หมอชอบมากเลย น้องมีเสน่ห์มากเลยลูก ตาหนูเลิศมาก คอนแทคเลนส์ใดๆ ก็ไม่สามารถทำให้ตามีเสน่ห์ได้ขนาดนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ความสวยในปัจจุบันมันหลากหลายมาก แล้วก็ความแตกต่างนี่แหละที่จะช่วยดึงจุดเด่นเรามาให้ได้นะคะ เราต้องภูมิใจกับมันค่ะ